คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟรนแชมพู แชมพูลดผมขาดหลุดร่วง ฟังสดทุกวันพร้อมกัน จันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิน
สวัสดีครับน้องออนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่จินขาได้ยินเสียงออมชัดไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ
พี่จินวันนี้พี่จิน นำเรื่องทิ้งไว้กลางทางมาเล่ากับพวกเราฟังกัน
ครับ
นะคะ เรื่องราวเป็นยังไงพี่จินพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วจ้า
ลุยเลยค่ะ รอฟังแล้ว
โอเคต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ร่วมของผมแล้วก็กับคุณพ่อเนาะอาจจะเคยได้ เล่าไปในหลายหลายรายการบ้างนะครับแต่รายการเนี้ย
ค่ะ
ก็ยังไม่เคยเล่าว่าจะหยิบยกมาเล่าเพราะว่าตัวเองโดยส่วนตัวก็ชอบ มันต้องย้อนกลับไปเมื่อ20กว่าปีที่แล้วครับช่วงที่ผมเนี่ยอยู่ประมาณม.1 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงเทพครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยผมจะอาศัยอยู่กับแม่
ค่ะ
คุณพ่อผมเนี่ยเขาจะเลิกกับแม่ไปนะครับก็อยู่ในสลัมชุมชนแออัดนี่แหละ ทีนี้ครับช่วงกลางซอยมันจะมีอู่รถสิบล้อ คือพ่อผมเนี่ยเป็นคนขับรถสิบล้อแล้วเขาก็จะอาศัยนอนอู่ที่นั่น ส่วนผมกับคุณแม่เนี่ยเขาจะอยู่ท้ายซอยนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะช่วง ปิดเทอมตั้งแต่ผมอยู่ป.5 ป.6 นะ ผมก็จะไปกับพ่อตลอดคือติดรถนั่งรถไปกับพ่อตลอดออกต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนั่งสิบล้อของแกนะครับมันเป็นเรื่องที่สนุกเนาะในสมัยก่อนเหมือนได้เที่ยวแบบไม่ต้องเสียตังค์อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ชอบติดรถไปด้วยอยู่เนี่ย พอจนมาถึงตอนผมอยู่ม.1เนี่ยแหละก็ยาวมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งครับวันนั้นเนี่ยผมจำได้มันเป็นวันศุกร์ ผมเลิกเรียนกลับมาถึงห้องแล้วแหละ ก็ประมาณเย็นๆ เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรแป๊บนึงก็ได้ยินเสียงพ่อผมเดินมาเรียก จินเดี๋ยว พรุ่งนี้ ไปเที่ยวพ่อไปลูกพ่อมีงาน บอกว่าไปไปครับพ่อเราไม่รู้หรอกไปไหนเราไปอย่างเดียวตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
พ่อบอกเดี๋ยวต้องไปขนของก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆมาหาพ่อที่อู่บอกโอเคครับโอเค ก็โอเค ก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวไปกับพ่อแม่เขาก็ไม่ว่าอะไรแล้วก็ไปอัดรับต้านนะครับก็ใจจดใจจ่อรอเนาะ จนถึงอีกวันหนึ่งช่วงบ่ายๆผมก็เดินมาหาพ่อผมที่อู่ นะครับ ก็ พอมาถึงพ่อผมก็กำลังจะออกรถ
ค่ะ
ผมอธิบายรถให้ฟังก่อนรถสิบล้อของพ่อผมเนาะเป็นรถสิบล้อหน้ายาวสมัยก่อนนะครับ ไม่รู้น้องออนน่าจะเคยเห็นอยู่ตอนนี้สมัยนี้ก็ยังพอมีอยู่
อืม
หน้ายาวที่มันไม่มีประตูด้านข้าง
อา ยังเหมือนเคยเห็นอยู่ค่ะยังพอนึกออกอยู่
นึก ใช่ ยังพอนึกออกจะไม่มีประตูแล้วที่นั่งเนี่ยจะเป็นไม้กระดานใหญ่ๆอันเดียวยาวเลยนั่งด้วยกันยาวๆเลย
ค่ะ อืม
นะครับพวงมาลัยก็จะเผาเยอะเยอะแบบเยอะเยอะอย่างเงี้ยอารมณ์แบบนั้น นั่นคือรถประจำตัวของพ่อผมที่จริงตอนนั้นมันมีรถแอร์แล้วนะแต่ว่าพ่อผมเขาแบบ
ค่ะ
ชอบคันนี้เขาถนัดอยู่คันเนี้ย
อืม
เขาก็เถ้าแก่เขาก็เลยไม่อยากขัดใจก็ให้พ่อผมขับไป ก็โอเคครับผมก็กระโดดขึ้นรถ พ่อผมก็ขับรถออกไป ผมก็เลยถามพ่อนี่เราไปเอาของที่ไหนก่อน พ่อผมบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปบ้านเพื่อนของเถ้าแก่พ่อ ซึ่งเพื่อนของเถ้าแก่เนี่ยเขาจะย้ายกิจการไปที่จังหวัดอุดรครับคือ เขาขายบ้านขายอะไรที่อยู่ในกรุงเทพแหละเขาจะไปตั้งรกรากที่อุดรใหม่ไปทำธุรกิจ
ค่ะ
ก็ให้ไปขนเฟอร์นิเจอร์ ก็โอเคโอเคก็เป็นอันตกลงครับก็ไปครับไปไม่นานครับก็อยู่ไม่ห่างกันมากจนมาถึงบ้านหลังใหญ่เลย นะครับก็เห็นคนงานของ เพื่อนเถ้าแก่เนี่ยเขากำลังขนตู้เฟอร์นิเจอร์อะไรมารอแหละ พ่อผมก็ถอยรถไปผมก็ลงไปดูนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากก็เกาะแกะ ก็จะมีตู้ที่ไปเนี่ยก็จะเป็นแบบ ตู้ไม้เก่าๆไม้สักบ้างตู้คนจีนแบบ ตู้โรงจำนำสมัยก่อนนะที่มีลิ้นชักเยอะๆอย่างเงี้ยยาวๆมีเฟอร์นิเจอร์หัวเตียงบ้างมีเตียงบ้างอะไรพวกนี้
ค่ะ
ขึ้นรถไป นะครับแล้วตัวพ่อผมเนี่ยก็ทำการคลุมผ้าใบ ให้เรียบร้อยขึงให้เรียบร้อยให้มันแน่นหนา นะครับทีนี้ ตัวของเถ้าแก่และเพื่อนเถ้าแก่เนี่ยเขาบอกเขาไปรถเก๋งกันเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกูมุ่งหน้าไปก่อนนะมึงก็ค่อยๆมาก็น่าจะถึงประมาณเช้าๆหรอมั้งไม่เกินสายๆหรอมั้ง พ่อผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเดี๋ยว กลัวของเป็นอะไรแบบกระจกแตกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆ ก็โอเคเป็นอันตกลงไปเจอเช้าที่จังหวัดอุดร ก็ออกรถครับฝั่งเถ้าแก่เขาก็ไปก่อนแล้ว
ค่ะ
ฝั่งเราก็ออกรถไป ตอนนั้นประมาณเย็นๆแล้วออกก็ไปเรื่อยๆครับขับแค่60-70ไม่เกินนี้ครับ
อืม
พ้นออกกรุงเทพไปก็ไปเรื่อยๆมันก็เริ่มมืดเรื่อยๆเนาะก็ไปเรื่อยๆไม่ได้เร็วเท่าไหร่ จนถึงเส้นหลักมิตรภาพก็ไป พ้นมิตรภาพมาเนี่ยมันก็ กว่าจะพ้นมิตรภาพมามันก็ดึกแล้ว 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว นะครับก็มีการจอดแวะจอดนู่นจอดนี่ เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงประมาณเที่ยงคืน นะครับแล้วก็ออกเส้นมิตรภาพไปเรื่อยตอนนั้นตัวผมเริ่มง่วงเลย ผมก็นอนลักษณะการนอนของผมนะ ผมเนี่ย จะเอามีหมอนใบหนึ่งเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ผมจะหันหัวไปทางพ่อเลย นะครับแล้วผมก็จะคลุมโปงเป็นผ้าห่มผืนเล็กๆนี่แหละ บางๆคลุมโปงแล้วหัวผมเนี่ยจะอยู่ตรงเกียร์พ่อพอดี
อืม
นะครับพ่อผมก็ขับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ กลางดึก ผมสะดุ้งตื่นผมก็ตื่นมาก็เบลอๆเนาะ เส้นทางที่กำลังวิ่งอยู่มันเป็นเส้นทางที่มีถนนแค่ฝั่งละเลนเองครับ
ค่ะ
มันถ้าให้พูดง่ายๆก็เหมือนเส้นเลียบเมืองในสมัยก่อนแต่ผมเส้นทางก็ยังไม่ได้แบบมีไฟเยอะแยะเท่าไหร่ อ๋อในทางไม่ค่อยมีรถแล้วแต่ผมก็นอนต่อ ไปอีกสักพักนึง ผมก็ตื่นไม่นานครับตื่น เส้นทางมันเริ่มที่มันจะไม่มีบ้านคนนะครับ
อืม
มันจะมีแต่ทางซ้ายมือจะมีแต่พวกไร่อ้อย อย่างเงี้ยไร่มันสำปะหลังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วไฟที่ส่องมาเนี่ยมันจะมีแค่ไฟจากฝั่งขวามือด้านฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
ส่องสลัวมาแค่ฝั่งเดียวเว้นฝั่งเว้นอย่างเงี้ย แต่ว่าพ่อผมก็ไม่ได้ขับเร็วเขาขับไปเรื่อยๆทีนี้ผมก็ขึ้นมาขยี้ตาก็นั่งเป็นเพื่อนพ่อนะครับพ่อผมแกก็อารมณ์ดีเปิดเพลงเบาๆฟังไปของแกนะครับ แกรู้สึกได้ยินเสียงกัก กัก มาจากท้ายรถ พ่อผมว่าได้ยินไหมลูกได้ยินพ่อ แล้วมันก็กัก กัก
อืม
แล้วมันก็ลูดฟูดเป็นเสียงเหมือนอะไรลูดสักอย่าง ทีนี้พ่อผมก็ค่อยๆชิดซ้ายตบเข้าซ้ายแล้วก็ลงมาดู ผมก็ลงมาดูก็ ทีนี้เห็นมันเป็นลักษณะเหมือนเชือกเชือกที่เรามัดผ้าใบ มันหลุด จนทีนี้เวลามันเจอแรงลมมันตีเข้ากับผ้าใบื
อ ม
มันตีเข้าใบแต่ฟุดฟุดที่เราได้ยินกัน ทีนี้พ่อมาโอ้โหนี่มัดแน่นขนาดนี้ยังหลุดอีกเหรอ และขับก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับขับก็ขับแค่50-60มัน เพราะว่ามันเราไปกันเรื่อยๆอยู่แล้วแกก็บอกโอ้โหมันหลุดมันไม่น่าหลุดอะแกคิดในใจของแกนะ
ค่ะ
ก็โอเคแกก็มัดไป มัดเสร็จผมก็ดูแกมัดเสร็จผมก็เลยบอกว่าพ่อเดี๋ยวผมไปฉี่นะ พ่อบอกไปที่ ค่ะทีนี้ผมก็เดินมา ด้านรถหลังรถนะครับโซนหลังรถ ผมจะออกจากหลังรถนิดนึงแล้วผมก็จะมันจะมีข้างทางมันจะเป็นเหมือนป่าละเมาะ
ค่ะ
เป็นป่าละเมาะผมก็เดิน ลงไปทางป่านิดนึงเพราะว่าผม แบบไม่อยากให้อยู่ตรงถนนมากอ่ะมันอายอะเด็กอ่ะ เราก็ชิงส่องของเราไป ก็ได้ยินเสียงพ่อกำลังทำแบบล้างมืออยู่ข้างรถแต่ได้ยินอีกฝั่งหนึ่งเหมือนแก้วขวดน้ำกำลังล้างมือ ได้ยินเสียงด้วยโอเค ตัวผมเนี่ยระหว่างที่ทำภารกิจอยู่เนี่ยหันมองทางขวาครับมาถ้าทางขวาเนี่ยจะเห็นเลย ถ้าเราจะเห็นด้านหน้าของรถเราและฝั่งที่เราต้องขึ้น ไฟสลัวสลัวเนี่ยผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดินออกมาจากป่าครับนอน
อืม
เป็นผู้หญิงที่ใส่ เสื้อสีเขียวสายเดี่ยว นะครับใส่กางเกงขามา
ค่ะ
เดินเดินเดินมาทางหน้ารถ เดินมาทางหน้ารถฝั่งที่ผมต้องขึ้น ผมเห็นแล้วผมว่าเฮ้ยใครวะ
อืม
สักแป๊บนึงผู้หญิงคนนี้ก็กระโดดขึ้นรถไปโดดทางที่ผมต้องขึ้นเลย
เออ
กระโดดดูดีกระโดดขึ้นเฉยผมก็เฮ้ยรูดซิปใส่กางเกง สักแป๊บนึงพ่อผมกระโดดขึ้นรถแล้วก็เหยียบรถออกไปเลยครับ ออกปื๊ดและตัวผมยังอยู่
อ้าว เออ
ผมว่าอ้าวอยู่ดีพ่อทิ้งคือเขาไม่รู้หรอกเราก็แบบรีบรีบรีบผมก็ออกมาถึงถนนแล้วผมวิ่งออกไปกลางถนนนะ
ค่ะ
เพื่อบอกพ่อพ่อแบบเรียกให้ดังที่สุด น้องออนใช่ไหมเหมือนพ่อผมไม่ได้ยินผมเลย คือไม่ได้ยินเหยียบไปเลยคือเหยียบแรงมากเหยียบออกไปไกล
ค่ะ
ออกไปไกลเรื่อยๆและตอนนั้นตัวผมแบบเด็กอะ
อืม
เริ่มเครียดอะมันร้องไห้เลยนะครับวิ่งตามพ่อเหมือนแบบ
มืดด้วยอะเนาะ
พ่อแกล้งมืดด้วย
เออ
แล้วพ่อทิ้งกูหรือเปล่าหรืออะไรครับ เราไปเลยแล้วเราวิ่งร้องไห้ตามพ่อไป
ค่ะ
แต่มันไม่ทันมันยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ มัน สุดลูกหูลูกตาด้วยทางโค้งไป โอ้ตอนนั้นผม เครียดมากผมใจไม่ดีผมวิ่งร้องไห้ตามเดียว ไม่นานครับผมได้ยินเสียงแบบเบรกดังคือแบบสนั่นสนั่นมากก้องมาก
ค่ะ
โครม ผมก็รีบวิ่ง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 หยุดวิ่งหยุดแบบหอบเพราะมันไกลมากกว่าจะถึงตรงโค้งนั้นนะ จนมาถึงพ้นโค้งไป เห็นรถพ่อผมอะ เบี่ยงออกไปทางซ้ายลักษณะคือหัวทิ้งไปทางชนต้นไม้ใหญ่
อืม
ชนต้นไม้ใหญ่แล้วเห็นพ่อผมมาเลิกลักกัน เลิกลักอยู่ข้างล่างแบบเหงื่อซุกเลย พ่อผมเห็นผมบอกจิ้น แบบแกดีใจเห็นผมเนี่ยผมก็เลยวิ่ง กำลังจะบอกว่าพ่อทิ้งผมพ่อทิ้งผมอะไรเงี้ยกำลังจะบ่นพ่อ แล้วพ่อเมื่อกี้มีใครขึ้นพ่อบอกหยุดอย่าพูด ผมก็เงียบ ทีนี้พ่อผมก็เดินไปดูหน้ารถครับ เหมือนแบบเหมือนมีอะไรอยู่ในรถหรือเปล่าแล้วแกก็แบบขึ้นรถขึ้นรถ ทีนี้ก็ถอยหลังครับ
ค่ะ
ถอยหลังแล้วหน้ามันยุบไปหน่อยนึง ถอยหลัง ผมก็กำลังจะถามอีกพ่อบอกไม่ต้องพูดอะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปก่อน ก็ขับออกมาจากจุดนั้นนะครับ ตรงดิ่งปลายทางอุดร ผมเห็นเลยบรรยากาศในรถพ่อผมเนี่ยขับรถนี่มือสั่นแบบสั่นเลยนะครับ ทั้งที่พ่อผมนี่เป็นคนสักของเต็มตัวแล้วนะ
ค่ะ
แล้วแกแบบไม่ค่อยกลัวอะไรแบบพวกนี้แต่ครั้งนี้ เห็นเลยว่าแกกลัวมาก ผมก็ดูปฏิกิริยาพ่อเรื่อยๆพ่อบอกอย่านอนนะนั่งเป็นเพื่อนพ่อ ก็ไปเรื่อยๆครับจน เข้าสู่ ช่วงเช้า6 โมง 7 โมงแล้ว จนไปถึงบ้านเพื่อนเฒ่าแก่
อืม
ประมาณเกือบ9 โมงได้ ก็ไปถึงครับ ถอยรถไปแล้วก็ มีพวกคนงานบ้านเขาเนาะมาลงกันแบบคนอีสานแบบนั้นเขาก็มาชาวบ้านมาช่วยกันขนลงกัน แต่ตัวพ่อผมแบบ ไปนั่งอยู่ม้าหินแล้วก็นั่งแบบ กินน้ำแบบสั่นอยู่คนเดียวนะครับ จนแบบเฒ่าแก่เขามาถามมึงเป็นไรวะ พ่อผมก็แบบเล่าบอกว่าเนี่ยผมเจอผีมา เป็นผีผู้หญิง ผมจะเล่าไงเหมือนแบบแกแบบกลัวแกก็เลยบอกเอาอย่างนี้ เฮียเรียกเพื่อนเฮียมาหน่อยบอกผมอยากจะถามเลยหน่อย
อืม
ตัวเฒ่าแก่ก็ไปตามเพื่อนมาแล้วก็มาแล้วแกก็เริ่มเล่าให้ฟังครับ แกเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ผมกำลังฉี่นะตัวที่ผมกำลังฉี่อยู่แกกำลังล้างมืออยู่เนี่ยครับ แกไม่รู้แกคิดว่าผมยังฉี่ไม่เสร็จนะแต่แกก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ
แกกำลังจะเดินไปขึ้นรถ ก่อนแกจะขึ้นรถนิดนึงแกได้ยินเสียง เป็นเสียงผมแกบอกแกได้ยินเป็นเสียงผม พ่อขึ้นรถหน่อยนะ
อืม
แกบอกเออขึ้นสิ พอแกกระโดดขึ้นรถมาแกบอกว่าแกเห็นผมนอนคุมโปงอยู่ครับ น้องอ่อนเห็นผมนอนคุมโปงอยู่แบบปิดยันหัวเลยนะ
ค่ะ เออ
แล้วหันหัวมาทางเกียร์ของแกแบบลักษณะที่ผมนอนมาตั้งแต่ตลอดทางแบบนั้นเลย แกก็บ่นเอ๊ะไอ้นี่ขึ้นมาก็นอนเลยแทนที่จะนั่งด้วยกัน แกก็เลยไม่สนใจครับแกก็เลยเหยียบรถออกไป ทั้งที่ผมเนี่ยอยู่ข้างหลังไอ้ตัวผมจริงๆอยู่ข้างหลัง
อืม
แกบอกแกไม่รู้แกนึกว่าเป็นผมขึ้นมานอน แกก็ขับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแกคิด ขึ้นมาก็นอนแกก็เลยเริ่มบ่นผมนะครับระหว่างขับไป จินเอ้ยแบบขึ้นมาก็หลับเลยลุกขึ้นมานั่งเป็นเพื่อนพ่อหน่อยเร็วเนี่ยคุยเป็นเพื่อนกันเรียนเป็นยังไงมั่งอะไรมั่งใช่ไหมครับ ระหว่างที่แกพูดไป
ค่ะ
แกรู้สึกว่ามันอะไรมันจักจี้ตรงขาแกแกกำลังเหยียบ
อืม
ฝั่งซ้ายที่แกไว้เหยียบคลัตช์เหยียบอะไรอ่ะ มันค่อยๆไต่ขึ้นมาจักจี้อะไรแกก็มองไปดูแกเห็นผมอ่ะมันออกมาจากผ้าห่มว่าเป็นผมยาวๆยาวๆเลยมันค่อยๆม้วนไต่ขาแกขึ้นมายันมาถึงเกียร์
อุ๊ย
แกก็บอกเฮ้ยแกสะดุ้งปล่อยมือเสร็จผ้าห่มมันก็พุ่มขึ้นมานั่งครับแล้วมันก็ถกลงมาเป็นผู้หญิงชุดเขียว
อื้อฮือ
แล้วก็หันหน้ามามองพ่อผมว่าขอไปด้วยติดไปด้วยไปส่งหน่อย นั่นคือฉากที่พ่อผมจำได้สุดท้ายคือแกหักเลย
โอ้โฮ
แกเสียหลักเลยครับแกหักเบียดซ้ายไปเลยตุ้มชนต้นไม้ใหญ่เสร็จต้น แกก็เลยกระโดดลงจากรถมาแกแบบด้วยความกลัวนะแกวิ่งมาฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามมันจะมีไฟอยู่ แกก็มายืนแล้วแกก็มองแล้วตัวผมไปไหนแกพยายามหา
อืม
นะครับแกพยายามหาอยู่ สักแป๊บมันก็มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้แกต้องนิ่งแล้วก็นั่งต้องนั่ง แกนั่งยองๆครับทีนี้แกจะเห็นใต้ท้องรถหมด แกเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นลักษณะเหมือนขาคนอ่ะโดดมาจากหลังรถของแกครับ
ค่ะ
ซึ่ง ขาที่เดินนั่นเป็นขาที่เดินช้าๆครับคุณออน ใส่แบบกางเกงสามส่วนขาก๊วย
เออ
ค่อยๆเดินช้าๆแต่เดินอยู่อีกฝั่งนึงนะเห็นแต่ขาเดินได้
ค่ะ
เดิน ใต้ท้องรถไปเห็นแต่ขาอย่างเดียวอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดินไปทางหน้ารถครับ เดินไปเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงกรี๊ดเป็นเสียงพ่อบอกน่าจะเป็นเสียงกรี๊ดของผู้หญิงเสื้อเขียวแน่นอนพ่อมั่นใจ กรี๊ดลั่นรถเลยแค่กูจะติดรถไปด้วยให้กูไปไม่ได้เหรอ แล้วก็เงียบไปเลย พ่อผมก็ตกใจมันคืออะไรสิ่งที่เจอเนี่ยคืออะไรกัน
อืม
มันตกใจได้ไม่นานก็เห็นผมเนี่ยวิ่งร้องไห้ฟูมฟายมาพอดี แกก็เลยแบบทำให้แกต้องแบบ ยังไงแบบ ต้องเข้มแข็งอะ แกก็เลยแบบเดินไปดูว่าไม่มีใครก็ไม่เห็นผู้หญิงอยู่หน้ารถเลยเห็นแต่ผ้าห่มที่มันกองเละ
ค่ะ
เละไปหมด แกก็เลยแบบ เรียกผมขึ้นรถแล้วแกก็พยายามบอกว่าอย่าเพิ่งทักอย่าอะไร นะครับ ทีนี้แกก็เลยถาม คนชาวบ้านแถวนั้นเฮียว่า ไอ้เส้นตรงเนี้ย มันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าช่วงประมาณสัก 50-60 โลช่วงเนี้ย
อืม
ที่แกอธิบายกับชาวบ้านด้วยแล้วก็เพื่อนเฒ่าแก่ฟังนะ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาเล่าว่า น่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่ เขาเรียกว่าอะไรถูกฆ่าข่มขืนและนำศพมาทิ้งไว้
ค่ะ
ณจุดบริเวณนั้นซึ่ง เส้นนั้นอ่ะดึกๆมากมันไม่ค่อยมีคนขับผ่านอยู่แล้ว คนที่เจอส่วนใหญ่นะจะเป็นรถใหญ่รถพ่วงรถสิบล้อเขาจะเจอกันประจำ ในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าเขาได้ข่าวว่าคนที่เอาศพมาทิ้งก็น่าจะเป็นพวกรถสิบล้อรถพ่วงนี่แหละ
อืม
ที่เป็นคนทำผู้หญิงคนนี้ ถ้าเป็นรถใหญ่มาก็จะโดนประจำแต่ถ้าเป็นรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์อะไรเขาก็ไม่ค่อยเจอกัน ก็พอผมก็เลยแบบเข้าใจแล้วว่า ผู้หญิงเสื้อเขียวนั่นน่าจะเป็นใครก็
ค่ะ
พอจะรับทราบ ทีนี้พ่อผมสงสัย ก็เลยถามเพื่อนของเฒ่าแก่ไปเฮีย ผมอยากทราบเลยว่า มีอะไรมากับเฟอร์นิเจอร์มั้งไหม
อืม
ผมมั่นใจนะผมเห็นคนใส่กางเกงขาก๊วยเดินช้าๆเดินแบบคนแก่ ผมเห็นแน่ๆผมเห็นแน่นอน ตัวแกก็แบบนึกแกก็เดินไป ตรงที่เขากำลังขนของอยู่นะครับ
ค่ะ
แกก็ไปหยิบ รูปมากับเหมือนโกศเพราะคนจีนเขาชอบเก็บกระดูกตอนนั้นนะ ก็โกรธมาแกให้ดูรูปเนี่ย มันเป็นรูปอาม่า ของแกครับ
อืม
ที่ใส่กางเกงขาก๊วยชุดแดงเลย นะครับ ลักษณะกางเกงเป็นแบบนี้ไหม พ่อผมบอกว่าใช่เป็นแบบนี้เลย บอกอ๋อกูว่าแล้วว่ากูใส่ไว้ในเก๊ะ เอามาด้วยคือเก๊ะที่มันเป็นแบบเก๊ะของห้องแก ติดรถมาด้วย
อืม
มันก็ทำให้แบบ ประมวลผลกับเรื่องราวได้นะครับว่า ถ้า ลงมาตอนนั้นนะ ถ้าไม่มีอาม่าช่วยเนี่ยผีตัวนั้นจะไปหรือเปล่า ในความคิดของพ่อผมแล้วก็เฒ่าแก่ผมที่คิดนะครับ
อืม อืม
เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คืออาม่าเนี่ยน่าจะลงมาช่วยให้ผีคนนั้นไป
ค่ะ
ให้เราเดินทางต่อกลับมาถึงอุดรได้ ทีนี้พอเวลาทุกอย่างจบหมดเสร็จหมดพ่อผมตัวผมเนี่ยก็ไปทำบุญแถวๆนั้นนะครับ แล้วก็ขากลับเนี่ยเรากลับตอนกลางวันอยู่แล้วก็ไม่ผ่านทางนั้นไปเราไปทางหลักเลย
อืม
จะไม่ผ่านเส้นเลียบเมืองที่มันจะต้องอ้อมหน่อยอี50-60 โล
ค่ะ
ยอมไปทางนั้นดีกว่า นะครับจนกลับมาถึงกรุงเทพได้ เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับน้องออนประมาณนี้ครับ
อื้อฮือทิ้งไว้กลางทาง
ใช่เหมือนศพตัวเนี้ยมาทิ้งโดนมาทิ้งไว้กลางทางเนี่ยเขามาโยนทิ้งไว้ศพผู้หญิงคนเนี้ย
เออ แล้วเรื่องนี้ไม่ได้เจอแค่ดวงวิญญาณที่ใส่เสื้อสีเขียวและกระโดดขึ้นรถนะแต่ยังมีดวงวิญญาณของอาม่าที่มากับของเก่าที่ขนมาด้วยมาช่วยไว้
ใช่ ใช่
ตอนจังหวะที่ พี่จินเห็นตอนนั้นน่ะว่าเป็นผู้หญิงเดินออกมาแล้วกระโดดขึ้นรถบรรทุกไปคุณผู้ฟังลองนึกตามนะคือรถบรรทุกอะมันสูงนะ
ครับ ใช่
เหมือนเขากระโดดเหมือนกระโดดง่ายๆขึ้นไปอย่างงี้เลยเหรอคะ
ก็กระโดดคือมันจะมีที่เหยียบอยู่แล้วครับมันไม่ได้สูงขนาดนั้นแต่ว่ามัน
อ้อ
เขากระโดดขึ้นพุ่งเข้าไปเลย
ก็ขึ้นเหมือนคนปกตินี่แหละ
ขึ้นเหมือนคนปกติเลยคือแต่ตัวตอนนั้นผมเป็นเด็กอะผมงงไงแบบ
เออ ใคร
ผมคิดว่าเขาเป็นคนใครคิดว่าใครคิดว่าเป็นคนเนี่ยแหละ
ใช่ไหม เออ
ใช่
อยู่ดีๆขึ้นไปนั่งรถแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละพ่อขับไปเลย
ทิ้งผมเลยตอนนั้นน่ะ
ทิ้งเลยตอนนั้นก็คืองงแล้วแหละเด็กอะว่าอ้าวพ่อไปไหนอะคือเรายังไม่ได้ขึ้นรถเลย
ใช่
อุ๊ยเดชะบุญคือถ้าเกิด ไปไกลกว่านี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งกับคุณพ่อเองที่อยู่กับผีแน่นอนแล้ว
ใช่ครับ
และสองพี่จินด้วยที่อยู่ตรงถนนที่
ใช่
แทบไม่มีคนน่ะ มืดด้วย
ไม่มีคนพี่รถไม่มีผ่านสักคันวิ่งร้องไห้แบบ
อืม
ร้องแบบจะเป็นจะตายอะผมอะตอนนั้นน่ะ
โอ้โฮตกใจทั้งคนที่อยู่นอกรถและคนที่อยู่ในรถเลย
ใช่ครับใช่
คุณพ่อนี่ประสบการณ์ขับรถนี่ประมาณกี่ปีคะพี่จินตอนนั้นตอนพี่จินยังตอนเป็นเด็กอะ
ตอนเด็กๆอะพ่อผมขับ10 ปีแล้วครับ
อืม
ขับได้10 ปีแล้วคือแกทำอาชีพนี้มาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันนี้แกบวชเป็นพระได้17
ค่ะ
ปีแล้ว
โอ้อนุโมทนาสาธุด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แสดงว่าประสบการณ์ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่จำไม่ลืม
จะไม่ลืมครับแล้วก็จะมีช่วงที่แกมาขับรถทัวร์ด้วยอะไรด้วยก็จะมีประสบการณ์ด้านรถทัวร์ด้วย
ค่ะ อืม โอ้โฮก็ผูกพันกับเส้นทางรถตอนกลางคืนเป็นอย่างดีนี่แหละ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โฮแต่ความน่ากลัวตรงที่ ทำเสียงเลียนแบบลูกตัวเองอะว่าขอขึ้นไปเหมือนเป็นการขออนุญาตนี่แหละ
อืมเนี่ยแหละใช่
เออคือเราเคยได้ยินว่าขึ้นมาเนี่ยมันยากมันต้องเพราะรถมันมีแม่ย่านางอยู่แล้ว
ถู ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไป say yes เหมือนจะตกลงว่าขอขึ้นรถไปด้วยนะแล้วก็บอกโอเคขึ้นมาเลย
อืม ครับ
แล้วอันเนี้ยคือถ้าเกิดขอแบบปกติอะ ชัวร์แล้วพ่อพี่จินไม่มีทางอนุญาตแน่นอน
อืม ใช่
แต่ว่ามาทำเป็นเสียงลูกตัวเองก็เลยอ้าวก็ขึ้นมาสิ ตกปากรับคำเหมือนให้เขาขึ้นรถมาด้วย
ใช่ครับ ใช่
โอ๊ยแล้วถ้าขอกันดีๆคือมาแบบดีๆอะ ก็ยังดีแต่อันเนี้ยขึ้นมาปุ๊บเอาผมมาก่อนแล้วก็
อืม
มาขอแต่ว่าโอ้โฮมาในลักษณะที่แบบ ใครไม่ตกใจบ้างอะ
ก็คือตอนที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ทางแบบพ่อผมฟังอะครับบอกว่า
ค่ะ
จะเจอบ่อยมากรถสิบล้อรถพ่วงเขาจะเจอแบบแนวนี้คือมาแกล้งหรือบางทีให้เกิดอุบัติเหตุแต่อาจจะไม่ถึงตายแบบมาอย่างงี้ตลอด
อืม อืม
มาตลอดมาตลอดนะครับ
เนาะก็แต่เราก็ไม่รู้นะว่า
ใช่
เกิดเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเกิดมาจากใครเขาถึงผูกแต่เจ็บเฉพาะคนที่ขับรถบรรทุก
ถูก
เออมันต้องมีสาเหตุสิใช่ไหม
ต้องมีสาเหตุใช่ครับแต่คือมันเป็นเขาเรียกว่าคำร่ำลือมาต่อๆกันมาซึ่งสาเหตุจริงๆคือไม่รู้
อืม อืม
เพราะว่าศพอะเขาบอกว่ามาโดนมาทิ้งในบริเวณนั้น
ค่ะ
ใช่
โอ้เนาะดวงวิญญาณก็ด้วยความอาฆาตแค้นหรือเปล่าเพราะว่า หวังถึงอุบัติเหตุเลยนะบางรายก็เกิดอุบัติเหตุด้วย
ครับ
หรืออยากให้ช่วยจริง
ไม่รู้ว่าเจตนามาแบบไหนไงครับเพราะว่า
ๆนั่นน่ะสิ
มันเหตุการณ์มันสะกิดตั้งแต่อยู่ดีเชือกข้างหลังมันหลุดแหละแล้วทำให้เราสองคนต้องลงไปอะนะ
ค่ะ อืม
ใช่
ต้องเป็นจุดนี้ด้วยนะเหมือนมันมีเหตุอะ
แล้ว ใช่ใช่พี่
ให้ต้องลงไปนะโอ้โฮแต่ก็ยังโชคดีว่า ได้ดวงวิญญาณอาม่าที่มาจากของเก่า
ใช่ครับติดมาด้วยติดมา
ช่วยเอาไว้อะ
ใช่
โอ้โฮซึ่งก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดแหมถ้าไม่ได้ดวงวิญญาณอาม่าช่วยจะเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุแรงกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงต่อก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
<chuckles> ตอนนั้น
แต่ก็คิดอีกอย่างหนึ่งเนาะก็ด้วยความเจตนาดีของคุณพ่อพี่จินแหละที่อยากจะช่วยเนาะขนของไปอีกจุดหนึ่งไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร
ครับ ครับ
ดวงวิญญาณก็เลยช่วยเอาไว้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
ไม่ได้มีเจตนาร้ายครับ ใช่ใช่
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเนาะทิ้งไว้กลางทาง
ครับ ทิ้งไว้กลางทางครับ
ที่เศร้าไม่แพ้กับเพลงของโปเตโต้เลยอันนั้นก็ทิ้งไว้กลางทางเหมือนกัน
โอ้โฮ มันเจ็บกว่า <chuckles>
เจ็บกว่านะเจ็บคนละแบบอันนั้นเจ็บใจอันนี้เผลอๆอันนี้เจ็บตัวด้วย
ใช่ ใช่
นะคะพี่จินอยากฝากช่องทางติดตามไหมคะเชิญได้เลย
ก็ ก็มี TikTok กับ Facebook นะครับจินบ้านขังผีก็มาพูดคุยกันได้มา
ครับ
เป็นเพื่อนกันอยากจะฝากเรื่องเล่าก็ลองมาฝากดูได้ครับผม
อืม นะคะพี่จินก็
ได้ครับ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะคะขับขี่ปลอดภัย
สวัสดี ครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันนะครับ
นะคะได้เลยพี่จินแล้วมีโอกาสมาเล่าอีกนะ
ได้ครับได้ครับ
เล่าสนุกมากพี่จินขารอฟังเลย
ได้เลยครับได้เลยครับน้องออนครับ
ได้เลยครับพี่จินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องออนครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน